สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ สวัสดีมีเงินล้าน กับผมผู้หมวดอูรู้ทางรวยช่วยเตือนภัย พี่ๆน้องๆครับ ดูความพยายามของมิจฉาชีพครับ ฮะเห็นไหม อ่ะผมให้ดูอีกอันหนึ่ง อ่ะ ผมให้ดูเบอร์ อ่ะ ตอนนั้นผมกำลัง ผมกำลังตัดต่ออยู่พอดี เอาลงมาข้างล่างนิดนึงก็ได้ เออ นะผมกำลังตัดต่ออยู่ ช่วงที่กำลังตัดต่อวีโอเสร็จปั๊บมันก็เด้งขึ้นมา พอเด้งขึ้นมาวิธีการของเราไงครับ คือ เดี๋ยวนะ มันเป็นอย่างผู้หมวดอ๋อมันเป็นอย่างสี่ละครับอ๋ออันนี้ตัว กาแฟ กาแฟของ ไอ ดี เอ็ม ผู้หมวดคือเฝ้าขายของหรอบอเพราะเป็นเฝ้าขายของ บอกเฉยๆว่า ตัวนี้มันมีถั่วขาวสารสกัดจากถั่วขาวพอกินแล้วก็เสร็จมันจะทำให้ พวกเราสามารถควบคุมน้ำหนัก พวกเราได้ก็คือหมายความว่ากินแล้วก็ไปมันไม่ทำให้เราหิว ก็คือกินแล้วมันจะอิ่ม อิ่มนาน คือพูดง่ายคือ ไม่ต้องกินข้าวก็ได้มั้งเออใช่พอเรา ชงกินแล้วเนี่ย รู้สึกมันจะอิ่ม มันจะอิ่มไปก็คือหมายความว่าปกติเราทานข้าวได้เลย จานครึ่งจานเนี่ยพอเราชงกาแฟตัวนี้เข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะได้นิดเดียว ก็คือเขามีสารสกัดจากถั่วขาว ประโยชน์ก็คือสำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการ ควบคุม น้ำหนักเนาะ ที่ ยังมีว่าตัวเองก็ชอบกาแฟอยู่ ก็กินแล้วก็ควบคุมน้ำหนักตัวเองด้วยอืม อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ ความพยายามของมิจฉาชีพครับของคนสงสัยเนาะ พี่ๆน้องๆครับ พี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ครับมิจฉาชีพเขาเป็นอะไรเพราะเขามองเป้าหมาย เขามองเป้าหมายว่า เบอร์ที่เขาสุ่มไปเนี่ยสุ่มไปสุ่มไปเนี่ย สักพักหนึ่งก็ต้องมีคนหลง ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ เออ ทีนี้พี่น้องวิธีแก้ทำไง เราก็ต้องถามตัวเราว่าตัวเราเองเนี่ยใช้บัญชีธนาคารอะไรอยู่ เป็นกสิกรไหม เป็นกรุงเทพไหม เป็นกรุงไทยเป็นกรุงศรีหรืออะไรต่างๆเราก็ต้องรู้สิครับว่าเราใช้ธนาคารอะไร ถ้ามันเด้งขึ้นมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่ของเรา มิจฉาชีพครับ หรือถ้าเป็นของเราใช้อยู่เสร็จปั๊บเราไม่มีพูดง่ายคือไปขอเครดิต จากธนาคารแล้วมันไม่ผ่าน มันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องมาดูที่ตัวเรา พอดูตัวเราเสร็จปั๊บอ๋อนี่มันมิจฉาชีพ แล้วมันก็จะสุ่มไป สุ่มไปเรื่อยๆครับพอสุ่มไปสุ่มมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันต้องมีคนน่ะ ตกเป็นเหยื่อมันเพราะนั้นก็เป็นการบอกกันเตือนกัน วิธีแก้ก็คือพอเจออย่างนี้ครับพี่น้องเห็นใช่ไหมครับนี่ กดปิดตรงนี้เลย เนี่ยนะ เออนี่กดปิดตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเครื่องหมายหมายคูณเนี่ย พี่น้องกดปิดเลย ไม่ต้องไปสนใจ เนาะ มันจะมากี่ครั้งกี่รอบก็ไม่ต้องไปสนใจกับมันกดปิดกดปิดกดปิด แล้วจะตัดความรำคาญได้ไงผู้หมวดอ๋อมันมีแอปแอปหนึ่งเอาวันนี้บอกก็แล้วกันฮูคอพี่น้อง W H O C A W L อะไรสักอย่างอ่ะพี่น้องไปดูนะ นะถามลูกๆหลานๆ ถามเด็กยุคใหม่เขารู้ว่าแอปตัวนี้ใช้ได้เพราะนั้นพี่น้องก็ ลองไปทำดูไปทำเสร็จแล้วมันก็จะอย่างอย่างน้อยมันก็เป็นการ กันอีกก็เรียกเป็นกองเป็นการกองเป็นการกันอีกทีนึงให้พี่น้องสามารถที่จะ ป้องกันภัย เป็นการเตือนภัยอีกทีนึง คือบางคนอาจจะไม่เคยได้ไม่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 เคยดูในในวิดีโอไม่เคยได้ดูคลิปดูเรียวในช่องผมเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ แต่เนี้ยก็เป็นการบอกกันต่อกัน เพื่อประโยชน์ใครครับได้ประโยชน์ครับพี่ๆน้องๆได้ประโยชน์ เออ ได้ประโยชน์จากไหนเอา ถ้าอยากกินกาแฟก็ ของ ไอ ดี เอ็ม ก็ผสมถั่วขาวสารสกัดจากถั่วขาว ให้พี่น้องสามารถที่จะ พูดง่ายคือดูแลหุ่นดูแลตัวเองสวดทรงตัวเองเนาะ วันนี้หลายๆท่าน จงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ <laughs>